ก็น่าจะผับ
เบิ่งหุ่นก็
มารอพระสารีริกธาตุจะบ่ทันมาเด้อ
ไปล่ะ
ไปขอเงินยาบ่ <laughs> จ่าปูไปจังใดซุมื้อ
เด็ดบักพริกจ้า
เด็ดบักพริก โอ้ ได้อาชีพใหม่ล่ะ โอ้ ดีค่ะ มารดน้ำพระสารีริกธาตุ รอรดน้ำพระสารีริกธาตุพระอาจารย์จรัญ คนหลายหลายเต็มเดิ่นวัด มาแล้วบ่ บ่แม่น รถเพิ่นก็เฮ็ดรถงาม อันเอ รถอย่างงามตั๊ว ไปอยู่บ้านใด บ่อยู่บ้านเสือกบ่
แล้วมื้อแลงยังไปเอา เสือกเลี้ยงไว้ให้ก่อน ตอน
เออ อย่าให้ลูกมันหลุดมาก็แล้วกัน
เฝ้าอยู่ ปล่อยมันกินโลด มันจังสิได้อิ่ม
เขายังบ่ทันลดกลมอยู่เลย
มันสิก้มบ่ล่ะแนมมึงคือจัง
ก้มก้มก้มมันเมื่อยมันก็สิก้ม
คือจังมันบ่มีน้ำแล้วสอนมันตกอะ ไม่ใช่สอนมันออกอะ มันตกมันโน่น
มักเย็นๆ เย็นๆ ใส่น่ะ บ่ได้กินซอยเพิ่นเลย
มาแล้ว มาแล้ว หน่อยมาแล้ว <laughs> ยาปู เอาไปให้หน่อยแน่น่ะ หน่อย <laughs> นี่เด้ น้อยๆ นี่หน่อยนี่ ให้บักอันแม็กมา บักแม็กก็บ่มา เอาบักอีหยังน่ะ เสะ บักกา <laughs> มื้อใดไล่มานอนวัดก็บ่มานี่ <laughs> บักหนากตัวนั้นก็เลย
โอ้ย แล้วอย่าฉี่ใส่กัน ฉี่ใส่น้ำใส่ลูก โคตรร้อน
หลอดเชียร์
เพิ่นบอกว่าคืนเดียว เพิ่นได้ 3 มื้อพุ้นนะ <laughs> เซียนหยังพุ้นนะ เพิ่นได้ 3 มื้ออยู่พุ้น บ่คือดอก อยู่นำพี้
58 หมดแล้วบ่
น่ะ สิเอาอีกอยู่ เฮ้ย ก็ยัง น้อยจับเลยน้อย นั่น บ่ยากเลย สองใบนี่นั่น
ได้หยัง ขายมันหยัง
บ่ โอ้ย
ได้หยังมอม
ดึงอย่างเดียวแล้วหน่อยนี่ 200 เด้
ขายมันหยัง ขายหยัง
ถ่ายยัง
เจ้าได้รถไฟฟ้าได้ดิ
ฮะ เออ 200 ซื่อๆ มันฝันดีบ่ เดี๋ยวนี้มันคือเซาขาย เดี๋ยวนี้คือเซาขาย มีคน
12 ล้าน
ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่สองอะไร เอาที่สองอะไร
ก็บ่ได้คือเขา บ่ได้ราคา
สวัสดีค่ะ